สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตลาดของสหรัฐในคืนวันนี้นะคะ ได้ปิดทำการเนื่องจากวัน Labor Day ค่ะ ส่วนตลาดทองคำในวันนี้นะคะ เปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,690 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ก็หลังจากที่ราคาทองคำนะคะ พุ่งสูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวันศุกร์มาแตะสูงสุด 1,692 ค่ะ วันนี้นะคะก็มีการชะลอตัวลงมาค่ะ โดยเคลื่อนไหวในกรอบ 1,686 ถึง 1,691 นะคะ ความคาดหวังจาก QE นะคะ ก็ส่งผลหนุนให้ราคาทองปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ วันนี้ทางด้านฝั่งยุโรปนะคะ มีข่าวออกมาค่ะ อย่างเช่น PMI นะคะ ภาคการผลิตของสเปนค่ะ ปรับตัวขึ้นนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในระยะหดตัวนะคะ สำหรับการขอความช่วยเหลือของสเปนนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ก็กำลังรอดูผลการประชุมของ ECB ในวันพฤหัสนี้ก่อนนะคะ และ Moody นะคะ ก็มีการเตือนแบงก์อิตาลีว่าการสำรองการขาดทุนจากเงินกู้เพิ่มจะเป็นปัจจัยลบต่อเครดิตค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็ต้องมารอดูว่าสถานการณ์ในยุโรปจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ความคาดหวังต่อ QE เนี่ย ได้หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นทีนี้ต้องมาดูในสัปดาห์นี้ว่าทางยุโรปนะคะจะกดดันราคาทองคำหรือจะผลักให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อได้นะคะ เนื่องจากในสัปดาห์นี้นะคะ มีการประชุมค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ประธานยูโรนะคะ จะมีการประชุมกับเยอรมันในวันอังคารนี้นะคะ และทอยก้านะคะ มีแผนที่จะเข้าตรวจกรีซในวันพุธนี้ ส่วนการประชุมของ ECB ก็จะมีขึ้นในวันพฤหัสนี้นะคะ ซึ่งทั้งตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ คงจะต้องจับตาดูทางฝั่งยุโรปค่อนข้างมากนะคะ ว่าจะมีผลอย่างไรต่อราคาทองคำค่ะ สำหรับคืนวันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่มีตัวเลขที่จะให้ติดตามเนื่องจากมีการปิดตลาดของสหรัฐในวัน Labor Day ค่ะ แต่ในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางประธาน ECB นะคะ จะมีการแถลงการค่ะ ก็ต้องรอดูว่าจะมีการพูดเปรยถึงนโยบายอะไรหรือไม่นะคะ สำหรับถ้าเรามองจากภาพกราฟทางเทคนิคในรายวันนะคะ จะเห็นว่าหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาทองคำได้พักตัวนะคะ แต่ก็สามารถยืนเหนือเส้น downtrend line ระยะกลางได้นะคะ เมื่อยืนได้อย่างแข็งแกร่งก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปจนทำสูงสุดบริเวณ 1,690 ค่ะ ที่จะเห็นบริเวณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้เริ่มชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณนะคะที่อันตรายค่ะ ก็คือสัญญาณ Divergence นะคะ เมื่อราคาทองคำยกตัวสูงขึ้น แต่ RSI ยกตัวต่ำลงนะคะ ดังนั้นอาจจะมีผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาก็ได้นะคะ ก็ต้องรอดูค่ะ แต่ถ้าราคาทองคำยังไม่ต่ำกว่าบริเวณ 1,675 หรือ 1,660 นะคะ การตีกลับขึ้นไปที่บริเวณเป้าหมายนะคะ ที่เคยให้ไว้ประมาณ 1,715 หรือ 1,725 ก็จะมีขึ้นในไม่ช้าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกค่ะ การปรับตัวสูงขึ้นในระยะที่ 2 นี้นะคะ ค่อนข้างมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากเห็นสัญญาณ Divergence อย่างที่บอกนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าในช่วงการปรับขึ้นครั้งสุดท้ายนี้นะคะ จะที่ระดับใดก็ยังคงต้องในสัปดาห์นี้ดูกรอบให้กว้างขึ้นหน่อยนะคะ อยู่ตั้งแต่บริเวณ 1,700 ถึง 1,725 บริเวณนี้นะคะ ถ้าไม่ผ่านทั้งสองบริเวณนี้นะคะ ก็รอเทขายทำกำไรก่อน แล้วก็ค่อยมารับที่อ่อนกว่าเดิมได้ วันนี้รอดูการย่อตัวนะคะ แต่คาดว่าในคืนวันนี้จะแกว่งไม่ค่อยมากค่ะ เนื่องจากปิดทำการนะคะ โดยให้กรอบแนวรับแนวต้านโดยมีแนวต้าน 1,700 1,715 และ 1,000 แนวรับที่ 1,680 1,675 นะคะ วันนี้กรอบแคบๆกันไปก่อนนะคะ แล้วรอดูตลาดในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ